การศึกษารูปแบบความต้องการการประกันภัยสินค้ายางพารา ปีงบประมาณ 2568 ประเทศไทยถือว่าเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกยางพารา อันดับต้นๆของโลก และมีเกษตรกรชาวสวนยางอยู่กว่า 1.68 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ มีจำนวนเกษตรกรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ รองจากข้าว และมีผลผลิตออกสู่ตลาดคิดเป็นมูลค่ากว่า 200,000 ล้านบาทในแต่ละปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เกษตรกรชาวสวนยางยังประสบปัญหาที่มาจากสภาพดินฟ้าอากาศที่ไม่แน่นอน การประกันภัยการเกษตรถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงจากการสูญเสียรายได้ ในกรณีที่ผลผลิตเสียหายจากเหตุภัยพิบัติต่างๆ ได้ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 เป็นหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค มีภารกิจสำคัญในการเสนอแนะนโยบาย และจัดทำแนวทางมาตรการทางการเกษตร รวมทั้งจัดทำและบริการข้อมูลสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตร เล็งเห็นความสำคัญในการจัดทำโครงการศึกษาการประกันภัยสินค้ายางพารา จะทำให้ได้ข้อมูลไปใช้ในการกำหนดนโยบาย และมาตรการด้านการเกษตร เพื่อเป็นแนวทางการประกันภัยสินค้ายางพาราต่อไป โดยการลงพื้นที่ 4 จังหวัด ในเขตรับผิดชอบของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ เพื่อสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา หน่วยงานภาครัฐ และผู้ประกอบการธุรกิจการเกษตร
ชีวิตอะ
แบบว่า
ถ้าเราออมไปแล้วของเราไม่เสียหาย ต้องเอาคืน
ถ้าสมมติว่าครบ
ครบ
ปีต่อปีนี่แหละ
จ่ายจ่ายจ่ายทุกปีทุกปีทุกปี
ทุกปี
ปั๊บไม่เสียหาย
เมื่อไม่เสียหาย ขอเป็นออม
ไอ้เงินที่จ่ายไปเนี่ย ให้มันกลายไปเป็นเงินออม
เป็นเงินออม
จะทั้งหมดหรือบางส่วนก็แล้วแต่ เพื่อไม่ให้มันเสียเปล่าเท่านั้นเอง
ไม่ได้เสีย
อันนี้จูงใจ
ครับ
แกลลอนละกี่บาท
แกลลอนละ
1,800
1,300 นี่ละ
1,300 อยู่
แม่ อันที่ก่อนๆ ขึ้น 1,700 นี่ละคือ
ปีนึงนี่หมดสองแกลลอนเนาะ น้ำกรดเนาะ
โดยผลที่คาดว่าจะได้รับคือ 1 เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร มีข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจ ในการทำประกันภัยสินค้าเกษตร เพื่อชดเชยรายได้ที่ลดลง จากผลผลิตได้รับความเสียหาย เนื่องจากภัยพิบัติทางการเกษตร 2 หน่วยงานทั้งในและนอกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีข้อมูลในการจัดทำแผนงาน โครงการ และมาตรการทางการเกษตร เพื่อสนับสนุนและจูงใจให้เกษตรกรทำประกันภัยสินค้ายางพารา เป็นการบรรเทาความเสียหาย หรือเป็นหลักประกันในการปลูกยางพาราในระยะยาว